สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมวิธีการจับสัดผสมเทียมกับแม่วัว แล้วก็การผสมตัวนะครับ ซึ่งในกรณีนี้แม่วัวตัวนี้เป็นแม่ทับทิมนะครับ แม่ทับทิมนี้ได้เป็นสัดนะครับ ช่วงเย็นนี้ไม่มีอาการนะครับ แต่ว่าช่วงเช้ามีอาการ หลายคนว่าแล้วจะผสมเทียมช่วงไหนที่เหมาะสมนี่นะครับ ตอนเช้ามาเราต้องหมั่นสังเกตนะครับ หมั่นสังเกตว่าแม่วัวของเราเนี่ย เพศบวมแล้วก็มีอาการมีน้ำเมือกไหมครับนี่แบบนี้นะครับ นี่ก็เพศบวมนะครับ เพศบวมแสดงอาการก็ช่วงเช้า ถ้าอยากจะทับตัวช่วงเช้า ท่านสามารถทับตัวได้เลยนะครับ แต่การผสมเทียมนี่ใช้ระยะเวลาในการผสมเทียม ช่วงเวลาเย็นนะครับหรือว่าลักษณะแบบนี้ก็คือแม่วัวที่นิ่งแล้วครับ นิ่งแล้ว นี่นะครับ แม่วัวที่นิ่ง ถ้าไม่แน่ใจแล้วก็ นี่ เอามาเทียบกับแม่วัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดินไปมาไปมา เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่จะขึ้นปีนแม่วัวตัวนี้นะครับ มีอาการที่กระวนกระวายแบบนี้นะครับ ถ้ามีตัวผู้น้อยๆนี่ จับสัดง่ายเลยครับ เป็นตัวเช็คเกอร์ได้เลย นี่ก็ นี่เพศเขาก็จะบวมในลักษณะแบบนี้ เป็นวัวที่มีอาการเป็นสัดเลยครับ นี่ผมก็จะใส่68นะครับ ตอนแรกก็ใส่31แล้วครับผมก็จะใส่น้องบ้างครับใส่ขนาดนี้ครับ นี่ครับ นี่มีอาการนะครับ นี่มีอาการชัดเจนมากครับ ช่วงเวลาเย็นนะครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ นี่ก็วัวอยู่ในคอกของพ่อนะครับ ผมก็เลยจับสัดแบบ ก็ถามแกว่าตอนเย็นมีอาการไหม แกก็ว่าไม่มี น่าจะเป็นช่วงดึกครับ ช่วงดึกช่วงเช้านี่ก็ทับตัวได้เลยแต่ช่วงเย็นนี่ผสมตัวนะครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ